ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สุวรรณภูมิ 5 วัน 4 คืน only Taipei เท่านั้น เหลือเวลาเยอะเกินไปถึงเวลา boarding แล้วนะครับ ค่อนข้างกว้างนะครับผมสำหรับ 1 ช่องที่นั่งเราได้ 2 หน้าต่างเลยนะครับตกแต่งสไตล์การบินไทยนะครับดูเป็นแบบลายเป็นผ้าไหมสีม่วงน่าจะขยายได้อีกปะหมดแล้วเหรอแค่นี้ไงแค่นี้นะเนาะไงต่อมีอะไรให้เล่นอีกเราคาดหวังว่าจะอัปเดตใหม่ปรับนอนดูสบายไหม
สบายแชมเปญใส่ชามะพร้าว มีคนบอกว่าอร่อยลองชิมดูถึงแล้วเถาหยวน
เป็นบริการของทางรัฐบาลของที่นี่ครับเราซื้อมาจากเมืองไทยเรียบร้อยผมเปลี่ยนมาจากบนเครื่องเลยรอสักพักหนึ่งนะครับสัญญาณก็จะ activate ก็ขึ้นเป็น 4G และใช้งานได้ตามปกติเลยครับเถาหยวน Airport MRT เราสามารถใช้บัตรเครดิตของที่ไทยแตะไปได้เลยได้จริงหรือเปล่าโอเค ไปแล้วค่อยมาถ่ายรูปกันนะครับ นี่ครับสื่อเหมือนดึงครับ